เจ้านกน้อย น่ารัก ร้องทักว่า ไปไหนมา หนูเล็ก เด็กชายหญิง ทั้งรูปร่าง หน้าตา น่ารักจริง ข้ายิ่งดู ก็ยิ่งจำเริญตา สองพี่น้อง เห็นวิหค นกพูดได้ ก็พอใจ อยากจะรักให้นักหนา ต่างนึกชอบ ชิงกันตอบ สกุณา ทั้งสองข้า ไปโรงเรียนเพียรประจำ